ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีสีเด้อ เดี๋ยวเสร็จก่อนแล้วแล้วค่อยถ่ายทีละคนเด้อ สมมติเป็นน้ำจิ้มเฉยๆวิ่งสี่ลูดสี่เด้องวดนี้มันมาสองตัวมันมาสี่กับมันมาแปดนะ เดี๋ยวให้เสร็จพิธีก่อนเดี๋ยวปู่จะบอกว่าตัวไหนเด้อ ซื้อทุกตัวนะอย่าตัดของปู่เทพออกนะ
รีบแลกตอนนี้รีบแลก
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยถ่ายนะครับ
เออเดี๋ยวก็ถ่ายยาย พูดขา ขาไปขามา
เดี๋ยวทำพิธีเสร็จแล้วก็มาถ่ายใกล้ๆนะครับ
จะรู้ผลเดี๋ยวนี้
หมดยัง
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะติตังจตาริปุริสายุคานิยตาปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรัง
ใส่หลายเครื่องก็ต้องมีแนวจับ
วันนี้ใกล้ๆรู้สึก
เดี๋ยวค่อยว่างก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวค่อย
ขอหน่อยหมดเลย
ค่อยถ่ายก็ได้
รู้ตัวร้อน
อันนี้คือท่านถอน
อ่ะ
ปู่คะ เน้นหวยอีกสักรอบได้ไหมคะ
เน้นไว้อีกสักรอบใช่ไหม
อ่าได้ได้ได้
ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีสี่ ใครว่างวดนี้แปดไม่มาซัดแปดสามแปดสองเลย พิเศษเก้าสามเด้อไม่ต้องใส่ลูกชิ้น เข้าใจไหม
ค่ะ
ส่วนสี่สามสี่หนึ่ง ใช้วิจารณญาณเอาเด้อ สี่นี่เป็นเลขอ่างอ่างมังกรนะครับ ส่วนแปดเป็นเลขปู่เทพเองนะครับ เอาเลยเด้อ
งวดเมื่อกี้ อ่างมังกรออกเต็มๆนะครับ
งวดเมื่อกี้อ่างมังกรออกเต็มเต็ม
สามตัวเลย
ซื้อหยังก็ได้ให้มีหก
ศูนย์หกสามเต็มเต็ม
ศูนย์หกสามเต็มๆเลยนะครับเมื่อกี้อ่างมังกร
วันที่แล้วอ่างมังกรเนี่ย วัน